สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า ถ้าคุณเลือกถอยออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะทำอะไรไหมนะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะคะว่าไพ่ของบีนะจะให้คำตอบอะไรกับเราได้บ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะฟังก็ต้องย้ำกันเหมือนเดิมนะคะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้น มันอาจจะมีตรงบ้างนะคะ บางส่วนบางช่วงบางตอนนะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ทั้งหมดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ แล้วที่สำคัญบีอ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่ว่าไพ่จะออกมาดีหรือว่าไม่ดีก็ตามนะคะ ขอให้คุณเปิดใจรับฟังในสิ่งที่ไพ่ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณนะคะ เรื่องราวหน้าไพ่อะค่ะ อาจจะสลับกันได้ ฝั่งคุณเป็นเขาได้ ฝั่งเขาเป็นคุณได้นะคะ เรื่องราวตรงราศีไม่ตรงก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะ ถ้าหากว่าอยากได้รับพลังงานดีๆก็รับกลับไปโดยที่ไม่มีเงื่อนไขได้เลยนะคะ โอเค มาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ราชินีถือไม้นะ เด็กถือไม้นะคะ และเด็กถือถ้วยนะคะ อ่า ต้องบอกว่านะคะ พลังงานของคุณน่ะ จริงๆแล้วนะคะ คุณเองอ่ะก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี passion ในตัวเองอะค่ะ เยอะมากนะคะ อยากทำนู้นอยากทำนี้นะคะ อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าบางอย่างก็ไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้นะคะ เออ มันมีอุปสรรคเข้ามานะ แต่ก็เหมือนกับว่าคุณก็เลยเลือกทำเฉพาะบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณสามารถที่จะจัดการแล้วก็ควบคุมได้ด้วยตัวของตัวเองอะค่ะ เพราะส่วนใหญ่แล้วน่ะ คุณเป็นคนชอบลุยอะ ชอบลงมือทำด้วยตัวของตัวเองอะเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอะ คุณก็เลยทำได้เพียงแค่บางอย่างเท่านั้นนะคะ ต้องบอกว่าพลังงานดีนะ ถึงแม้ว่าบางครั้งอะค่ะ ก็จะมีอาการหัวร้อนบ้างนะคะ อ่า อาจจะมี เอ่อ ความดื้อบ้างนะคะ รั้นบ้าง ไม่ค่อยฟังคำทัดทานของใครสักเท่าไหร่นะคะ แต่คุณเองนะคะ ก็มีส่วนของความใจเย็นเหมือนกันนะ ถ้าสมมุติว่าเข้าอยู่ในโหมดของการทำงานนะ คุณเหมือนจะเปลี่ยนเป็นอีกคนละคนเลยอะค่ะ นะ จะมีความใจเย็นนะคะ มากๆในเวลาที่ทำงานนะคะ อืม แต่ถ้าบางครั้งเนาะ ถ้ามีใครเข้ามาวุ่นวายเวลาที่คุณทำงานอะ อืม คุณก็คือไม่โอเคจริงๆ เพราะคุณแบบต้องการพื้นที่ส่วนตัวในการทำงาน บีมองว่าคุณเป็นแบบนี้นะคะ พลังงาน อารมณ์ ก็ต้องบอกว่าคุณควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ค่ะ ต่อให้มันจะมีอะไรเข้ามากระทบนะคะ แต่คุณสามารถจัดการได้จริงๆนะคะ เอาอยู่ทุกเรื่องนะ อ่า แล้วเรื่องของการงานนะ บีก็มองว่าช่วงนี้อะค่ะ เป็นช่วงที่งานค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นช่วงที่งานค่อนข้างเยอะ แล้วคุณก็มี เอ่อ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างต้องรับผิดชอบคนอื่นด้วยนะคะ เหมือนมี เหมือนอยู่ในตำแหน่งงานที่สูงอะค่ะ นะ ก็เลยต้องแบบว่ามีลูกน้องให้ต้องดูแลนะคะ บีมองว่าเป็นแบบนี้ ความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ เพราะว่าราชินีถือไม้นะ อืม โอเค แล้วไปดูซิว่าฝั่งของเขาล่ะเป็นยังไงนะคะ The Devil นะ The Emperor อืม เขาเป็นคนนิ่งเนาะ หนึ่งเหรียญ อืม พลังงานของเขาอะค่ะ เขาเป็น เอ่อ เขาเป็นคนต่างชาติได้นะคะ อายุแตกต่างจากคุณได้นะ พ่อม่ายแม่ม่ายได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นความ เอ่อ เป็น The Emperor เนาะ อายุแตกต่างกันได้นะคะ คือตรงเนี้ยนะ จากที่บีเห็นตรงเนี้ยค่ะ เหมือนเขาเองอะเป็นคนที่ค่อนข้าง ก็ทำงานเก่งเหมือนคุณนี่แหละ แต่ว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาน่ะ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงมากกว่าคุณนะคะ แล้วก็เรียกว่าวางตัวดีมาก อืม วางตัวดีมาก เพราะว่าเขาต้องคุมคนเยอะๆไงคะ เพราะฉะนั้นแล้วน่ะ การที่เขาแบบว่าต้องคุมคนเยอะๆ ก็จำเป็นต้องให้คนอื่นน่ะ เอ่อ เชื่อถือตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาก็เลยติดนิสัยตรงนั้นนำมาใช้ตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ มันเลยทำให้คุณมองเห็นเขาเป็นมนุษย์หินที่แบบไม่แสดงอารมณ์ ไม่แสดงความรู้สึกนะ ไม่หือไม่อือเลย ทำอะไรไปให้ก็ไม่รู้เลยชอบหรือไม่ชอบอะนะ ต้องการหรือไม่ต้องการก็ไม่รู้อะนะคะ คุณก็เดาใจเขาไม่ถูก บีว่าเขามีลักษณะนิสัยแบบนี้นะคะ แต่คนคนนี้นะ ต้องบอกว่าในช่วงนี้ของเขาน่ะ เหมือนกับว่ามันมีบางอย่างเกิดขึ้นนะ แล้วทำให้เขาน่ะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปนะคะ เหมือนกับว่าโอกาส อ่า เข้ามา เขาเหมือนกับต้องการจะคว้าเอาไว้อะค่ะ แต่เขาไม่สามารถคว้าเอาไว้ได้นะคะ มันมีบางอย่างที่เขาปล่อยโอกาสนั้นให้มันหลุดมือเขาไปนะ แต่ต้องบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นคนนิ่ง ด้วยความที่เขาเป็นคนที่จัดการชีวิตของตัวเองได้ดีอะค่ะ เขาก็จะเหมือนกับว่าไม่สะทกสะท้านอะไรกับสิ่งต่างๆที่เข้ามา นะคะ เพราะเขาเหมือนกับว่าเชื่อนะว่าต่อให้พลาดโอกาสนี้ไปนะ เดี๋ยวก็มีโอกาสใหม่เข้ามานะ คือเขามีความคิดแบบนี้นะคะ เขามี mindset แบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เหมือนกับว่าก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนอะไรนะ เออ เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปอะไรแบบนี้นะ ต้องบอกว่าเขาคุมอารมณ์ตัวเองเก่งมากนะคะ อืม แต่เป็นคนที่ไม่โรแมนติกเลยแหละ นะ อ่ะ เรามาดูซิความรู้สึกนะคะของคุณที่มีต่อเขานะ บีอยากไพ่อยากใช้ไพ่สำรับนี้ มาดูซิว่า เขาจะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะ อารมณ์ของคุณนะ ที่มีต่อเขานะคะ อืม คุณไม่เข้าใจอารมณ์เขาจริงๆแหละ นะ เหมือนกับแบบ อืม อารมณ์ไหนนะคะ ต้องการอะไรนะ เหมือนกับคุณเองค่อนข้างนะคะ ที่จะรู้สึกว่าสับสน ในความเป็นตัวเขา คุณไม่รู้เลยว่าอะไรคือตัวตนที่แท้จริงของเขานะคะ อืม เวลาที่เขาอยู่กับคุณ หรือว่าเวลาที่เขาทำงาน หรือว่าเวลาที่เขาอยู่กับครอบครัวของเขา คุณไม่รู้เลยว่า อะไรอะคือ ลักษณะนิสัยของเขาจริงๆนะคะ เพราะเหมือนกับคุณแบบเดาทางเขาไม่ถูกเลยนะคะ เหมือนกับเขาอะสร้างกำแพงกับคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่นะถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบนี้เนาะ แต่คุณเองอะค่ะ ก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าที่จริงแล้วอะคุณก็ประทับใจในความเป็นเขาตั้งแต่ตอนแรกนั่นแหละ แต่พอคบกันไปนะคะ พอ นานๆเข้าก็เริ่มรู้สึกว่า อืม รับกับนิสัยเขาอะไม่ไหวนะคะ มันเลยทำให้คุณนะคะ ก็เริ่มที่จะมีกำแพงใส่เขาเหมือนกัน เพราะเขาน่ะมีกำแพงใส่กับคุณก่อน ซึ่งตอนแรกก็เหมือนกับแบบมันจะไปได้ เออ ตอนแรกก็เหมือนจะไปได้ ก็เหมือนมันจะโอเคนะคะ แต่พอหนักๆเข้าก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าไม่ใช่แล้วแหละนะคะ คุณก็รู้สึกแบบ ต้องการเอาตัวเองอะค่ะ ออกมาจากเขาเนาะ พอรู้สึกเหมือนเขาปฏิเสธคุณน่ะ คุณทำอะไรให้ไปเขาก็ปฏิเสธ คุณ เอ่อ อยากจะแบบนั้นแบบนี้เขาก็จะขัดขึ้นมาตลอดนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าระหว่างเราเนี่ยมันคงไม่ใช่ซึ่งกันและกันแล้วจริงๆนะคะ เหมือนคุณแบบพยายามจนคุณเหนื่อยแล้วอะเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะปฏิเสธเขานะคะ อ่ะ เราไปดูฝั่งของเขานะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ แต่มันเหมือนในภาพนี้เลยนะ เนี่ย คุณน่ะอยากจะแสดงความรักกับเขาใช่ไหม แต่ก็เหมือนกับน้องเหมียวเนี่ย เห็นไหมคะ เหมือนน้องเหมียวน่ะปฏิเสธไง อืม เหมือนกันเลย อารมณ์ของคุณน่ะที่รู้สึกกับเขาตอนเนี้ย คือทำอะไรไปให้ก็เหมือนเขาปฏิเสธนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะไม่ได้พูดตรงๆ แต่การที่เขาไม่ตอบรับตอบกลับอะไรมาเลยอะ มันก็ทำให้คุณน่ะ ต้องเก็บมาคิดอะว่ามันดีหรือว่ามันไม่ดีกันแน่อะไรแบบนี้เนาะ ก็ทำให้คุณขาดความมั่นใจไปอีกนะคะ จริงๆแล้วอะเขาอยากรักษาคุณเอาไว้นะ อืม ถึงแม้ว่าทัศนคติของเราไม่ตรงกันนะคะ ในความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณนะคะ เขาก็ เรียกว่ายังต้องการนะคะ ที่จะมีคุณ ต่อให้เขาจะไม่แสดงอะไรกลับมาให้กับคุณนะคะ ได้รับรู้ถึงความรู้สึกของเขาเลยก็ตาม แต่เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเอาไว้นะคะ อืม คือเขาอะมีความรู้สึกกับคุณก็คือทุกอย่างระหว่างเรามันสามารถมีทางออกได้ ทุกอย่างระหว่างเรามันสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ เขาไม่ต้องการที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ เขาต้องการให้วันข้างหน้ามันกลายเป็นความสุข แต่เหมือนกับว่าฝั่งของคุณน่ะ คุณก็รู้สึกว่าทุกอย่างคือตอนนี้เหมือนมันสายไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ความรู้สึกของเขาคือ ยังไงก็ยังต้องการที่จะรักษาคุณเอาไว้นะคะ มีความมั่นคงในใจให้กับคุณน่ะ อืม แต่คุณก็เหนื่อยกับเขาแล้วใช่ไหมล่ะ อาบีขอดูเรื่องราวเพิ่มเติมหน่อยนะ คือดูแล้วมันก็เหนื่อยจริงๆแหละเนาะ การที่เขาแบบ นิ่งใส่คุณแบบนั้นน่ะ แต่บีต้องบอกคุณนะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันตัดกันขาดยากอยู่นะ เพราะว่าเดวิลมันขึ้นมาเนี่ย นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความผูกพันกันมา มีสัญญาใจกันมา แล้วมันก็เลยเหมือนกับว่าจะขาดกันค่อนข้างยาก อ่า Justice นะคะ อืม ก็มีความไม่เท่าเทียมกันจริงๆนี่แหละ แล้วคุณก็แบกความสัมพันธ์เพียงแค่คนเดียวเลยอะ ไพ่อะนะคะ ที่ขึ้นมาตรงนี้เข้ากับหัวข้อของเรามากๆเลยนะ เออ Temperance เนี่ยค่ะ แล้วก็อัศวินถือถ้วย อ่ะ นะคะ เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาห้าใบตรงนี้เนาะ ก็ ต้องบอกว่าคุณพยายามเพียงแค่คนเดียวจริงๆ แล้วไพ่ก็ขึ้นมาย้ำนะคะว่า เออ แบกความสัมพันธ์นี้เพียงคนเดียว ใส่ใจเพียงแค่คนเดียวนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันหนัก มันเหนื่อย มันยาก มันท้อ มันไปไม่ไหวแล้วนะ เส้นทางข้างหน้าในอนาคตก็มองไม่เห็นเลยว่า เรื่องราวระหว่างเราเนี่ยมันจะกลายเป็นจริงได้หรือเปล่านะคะ อืม มองไม่เห็นเลยว่ามันจะกลายเป็นจริงได้หรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งคุณถามอะไรเขาไป อ่ะ เขาก็ไม่ตอบเลยนะคะ คุณก็ไม่รู้เลยว่าตกลงแล้วเนี่ย เธอยังไงกับฉันกันแน่นะคะ สุดท้ายคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากถอย อยากยอมแพ้นะคะ เหนื่อย ไม่ไหว อืม เพราะว่าสุดๆแล้วจริงๆนะ บีมองว่าเป็นแบบนั้น เพราะว่าสิบไม้ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย เหมือนคุณน่ะแบกภาระบางอย่างแล้วก็แบบว่าเอ่อปีนเขาอะค่ะ เดินขึ้นไปแบบบนเขาที่มันสูงชันเพียงแค่คนเดียวอะนะคะ ซึ่งเขาเองก็คือเดินไปกับคุณแหละ แต่ตัวเขานี่คือเบาหวิวเลยนะคะ ไม่ได้ช่วยคุณประคอง อารมณ์ประมาณนี้เลยนะ ทุกอย่างมันก็เลยเหมือนกับว่า ไม่สามารถที่จะไปด้วยกันได้จริงๆ คุณก็เลยเลือกที่จะถอยนะคะ อ่ะ เรามาดูซิว่าเขานะคะจะทำอะไรไหมหลังจากที่คุณน่ะเลือกที่จะถอยนะคะ เจ็ดไม้ ราชาถือถ้วย อัศวินถือดาบ เขาจะรั้งคุณเอาไว้นะ อืม แปดดาบนะคะ อืม เขาก็จะรั้งคุณเอาไว้อะค่ะ ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าตอนแรก เขาอาจจะยังไม่ได้รั้งหรือว่าอะไรก็ตาม เพราะว่าเขาเองอาจจะยังคิดไม่ทันนะคะ ต้องบอกเลยนะว่าเขาอาจจะยังคิดไม่ทัน อาจจะยังไม่ได้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะ แต่พอเขารู้สึกแล้วนะคะ เขาก็จะรั้งคุณเอาไว้นะคะ บางทีอะค่ะ เขาอาจที่จะแบบเปลี่ยนแปลงนะคะ บางสิ่งบางอย่าง โดยที่เขาเองไม่รู้ตัวเลยก็เป็นไปได้นะ อืม แล้วที่สำคัญเลยอะ บีมองว่าเขามีเกณฑ์นะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์น่ะ มันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนไปเลยนะ เห็นไหมคะ เออ สิ่งที่เขาจะทำอ่ะ เอาดูสิ เอากับเขาสิ เห็นไหมเนี่ย ความสมหวังเนี่ย อืม ภาพงานแต่งงานอะ แล้วมันก็มีไพ่เอ่อ เทมเพลตขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เขาจะทำกับความสัมพันธ์นี้ เขาจะแบบว่า ยังไงก็จะดึงจะรั้งคุณเอาไว้อะค่ะ นะ ยังไงก็คือแบบ ยังไงก็ต้องมีคุณอยู่ในชีวิตอะ จะไม่มีได้ยังไงอะนะ อืม ต่อให้แบบว่ากลับมาแล้วว่าอาจจะมีแบบการต้องเคลียร์ใจกันนะคะ เนี่ยสิ่งที่เขาเลือกคือเขาแบบก็จะเลือกที่จะดึงคุณกลับมาจริงๆอะ บีบอกเลยนะว่าสิ่งที่เขาจะทำกับความสัมพันธ์เนี้ย คือการทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ กลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน กลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความสุข กลายเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเองอาจจะตกใจด้วยซ้ำว่า เฮ้ย อันนี้มันคือเขาเหรอ ทำไมก่อนอันนี้เขาไม่เคยทำ มันอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้นะ เพราะว่า นะคะ จากไพ่ทาโร่ที่ขึ้นมาใบแรกเนี่ย เจ็ดไม้เนี่ย คือเขาเองที่จริงแล้วเขาชอบคุณมากเลยนะ แล้วเขาก็เห็นนะว่าคุณเองอะค่ะ ก็มีคนรู้จักเยอะ อ่า คุณเป็นคนที่มีความสามารถใช่ไหม คุณก็มีคนรู้จักเยอะ เขาเองก็รู้นะว่าที่จริงแล้วเขาก็มีคู่แข่งนะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ แต่เขาอะค่ะ ยังไงเขาก็จะรั้งคุณเอาไว้นะคะ เขาจะรั้งคุณเอาไว้นะ บีบอกได้เลยนะว่า คือ คือพอเขารู้ตัวแล้วอะ แล้วเขาก็ไม่อยากจะเสียคุณไปจริงๆอะ เพราะถึงแม้ว่าคุณทั้งสองคนจะมีความต่างนะคะ มุมมองที่มันต่างกัน ทัศนคติที่มันตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิงอะ แต่เขาเองก็ไม่ต้องการที่จะสูญเสียคุณไปอะ แต่บีบอกอย่างหนึ่งนะว่าคนคนนี้ในเรื่องของความรักเขาติดลบมากๆนะคะ แล้วกว่าเขาจะรู้ตัวเองอะ ก็อาจต้องใช้เวลาสักนิดนึงอะค่ะ แต่พอรู้ตัวเองแล้วนะ เขาจะรีบทำเลยนะ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่ชอบลงมือทำอะมากกว่าพูดนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงนะ The Emperor เนี่ย รักใครแล้วรักจริงนะคะ เอ่อ เปลี่ยนใจก็ยากด้วย เพราะฉะนั้นแล้วอะ มันก็เหมือนกับว่าเมื่อเขารู้ตัวว่าคุณจะถอย นะคะ รู้ตัวแล้วปุ๊บ เขาจะดึงคุณกลับมา แล้วเขาทำให้ทุกอย่างอะ มันเปลี่ยนแปลงไปโดยแบบกระทันหัน คุณเองอาจไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะ บางคนเนี่ย ถ้าคุณอยู่ไกลกันอะ คนละประเทศคนละจังหวัด เขาอาจเดินทางมาหาคุณเลยก็ได้นะ ถ้าเขารู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้นะ บีมองว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะ อืม แล้วเปลี่ยนแปลงแบบคุณเองก็ ก็ตกใจแหละว่ามันเออ มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะไรแบบนี้นะ พอเอาจริงๆแล้วอะ เขาชอบคุณมากนะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาจะทำอะไรให้มันแบบ ฉับไวเลยทีเดียวนะคะ เออ น่ารักเนาะ ความคิดแบบนี้เนี่ย เนี่ย จากแบบว่ากลัวๆไม่กล้านะคะ พอรู้ว่าคุณจะถอยละ จะเสียคุณไปแน่ๆเลย ไอ้ความกลัวเหล่านั้นมันไม่มีอยู่ในใจแล้วของเขาแล้วค่ะ เขาจะก้าวออก เขาจะก้าวออกมาจากความกลัว ความกังวลของเขานะคะ แล้วก็เผชิญหน้ากับความเป็นจริง อืม ถึงแม้ว่าบางอย่าง นะคะ เขาอาจจะช้าไปบ้างนะคะ แต่เขาจะทำมันให้สำเร็จ อืม เพราะว่าที่ผ่านมามันก็เหมือนกับพอคุณถอยอะ เขาก็เริ่มรู้ตัวไงนะคะ เออ เขาเริ่มรู้ตัวน่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างค่ะ ให้ดีขึ้นนะคะ จริงๆ เพราะเขาไม่ต้องการเสียคุณไปน่ะ ต่อให้จะต้องแบบใช้วิธีอะไรก็ตามอะนะคะ ที่จะรักษาคุณเอาไว้เขาจะทำนะ เขาก็ไม่รู้หรอกว่าทำไปแล้วคุณจะแบบว่า เออ พร้อมที่จะแบบกลับมาหาเขาอีกหรือเปล่าเนาะ อืม เพราะที่ผ่านมาคุณยอมเขามาตลอด ที่ผ่านมาคุณทำเพื่อเขามาตลอดอะ แล้วพอเกิดสถานการณ์แบบนี้เนี่ย เขาก็ไม่รู้หรอกว่าคุณจะยังโอเคไหมอะ แต่เขาจะทำนะคะ อืม จริงๆค่ะ เขาจะทำ แล้วก็บางทีอะ เขาอาจจะมีคนกลางอะช่วยเขาด้วยก็ได้นะ แต่บีว่ามีเกณฑ์การเดินทางขึ้นมานะ เขาอยากที่จะเรียนรู้กับคุณน่ะให้มากกว่านี้จริงๆค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เขาจะทำอะ ยังไงก็คือการดึงการรั้งคุณเอาไว้อะค่ะ แล้วก็ความสุขอะมันก็จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะ แต่ก่อนที่เขาจะลงมือทำอะไรอะ เขาต้องเตรียมก่อนนะ เตรียมวางแผน เตรียมกลยุทธ์ก่อนนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ ที่จะทำให้ทุกอย่างมันราบรื่น อ่า จริงๆค่ะ เขาต้องเตรียมเคล็ดลับบางสิ่งบางอย่าง เตรียมอะไรก็ไม่รู้แหละนะคะ ที่เป็นสิ่งที่เขาเองอะมั่นใจว่าคุณจะไม่ปฏิเสธ หรือแบบว่าเตรียมแผนหนึ่งแผนสอง กันว่าคุณปฏิเสธแผนที่หนึ่ง แล้วก็มีแผนสำรองเอาไว้นะคะ เพราะดูแล้วว่ายังไงเขาก็จะทำให้มันเอาชนะใจคุณให้ได้จริงๆอะ แล้วเขาก็เชื่อนะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความกังวลนิดๆว่าคุณจะไม่ให้โอกาส แต่เขาก็เชื่อว่าคุณจะให้โอกาสเขานะคะ อืม บางทีเขาอาจจะถามจากเพื่อนของเขาก็ได้นะ ถามจากใครก็ได้นะ ที่แบบว่าเป็นคนที่เขามีประสบการณ์เรื่องของความรักน่ะ แล้วเขาก็นำมาปรับใช้เป็นวิธีของตัวเองนะคะ เขาจะทำให้สำเร็จอะ เขาจะขอโทษคุณอะ แล้วขอโอกาสคุณจริงๆนะ ความทุกข์มันกำลังกัดกินใจเขานะ เออ ถ้าหากว่าเขารู้ตัวแล้วอะนะ ความทุกข์ก็จะกัดกินใจเขา แล้วเขาก็จะมาต่อรองกับคุณจริงๆค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะคะ การต่อรองกับคุณ การแบบขอโอกาสกับคุณ การทำ เอ่อ บางสิ่งบางอย่างทำให้คุณมั่นใจในตัวของเขามากขึ้น นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะคะ ก็ไม่รู้เนาะว่าคุณจะให้อภัยเขาไหม ให้โอกาสเขาไหมน่ะ แต่เขาจะทำแบบเต็มที่จริงๆค่ะ เราไม่ได้มาแผนเดียวด้วยนะ เออ มีแผนการอะเยอะแยะเลยนะ ในความเป็นเขาอะ ในความที่เขาเป็น The Emperor น่ะ ดื้อนะ เอาจริงๆแล้ว The Emperor เนี่ย ขี้หึงขี้หวงด้วยนะ แต่ไม่ค่อยแสดงออกอะ แต่ถ้าแสดงออกมานี่คือแบบจัดเต็มมากๆเลยนะ คนคนนี้นะ ถ้าได้หึงขึ้นมานะคะ อ่ะขอข้อความนะคะ จากเขาถึงคุณนะ เขากลัวเสียคุณไปนะเนี่ย ไม่ต้องการที่จะเสียคุณไปอะยังไงก็จะรักษาเอาไว้อะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วไง ตั้งแต่พลังงานความรู้สึกด้านบนแล้วอะนะคะ ว่ายังไงก็อยากจะรักษาเอาไว้จริงๆอะ ต่อให้ยากแค่ไหนก็ตาม <laughs> ต่อให้มันจะวุ่นวายอะเนาะ แต่เขาก็คือแบบเออยังไงก็ต้องคุณอะ ว้าว ขึ้นมาใบแรกก็แหมชมเลยนะคะ คุณนะคะ สวยมาก หล่อมาก ในสายตาของเขานะ จิตใจของเขานะคะ ต้องการสัมผัส อันอบอุ่นนะคะ ของคุณ อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ให้เราได้รักกันนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่อยากทำให้คุณเสียใจนะ อยากพูดกับคุณตรงๆนะคะ แต่ว่าบางครั้งมันก็ไม่กล้านะคะ เพราะว่าตัวของเขาเองอะยังไม่มั่นใจนะ ความอบอุ่นใจนะคะ เขาน่ะได้รับจากแววตาที่ห่วงใยของคุณนะ อยากให้รู้ว่าเขาแคร์คุณนะคะ ตอนนี้คืออดทนนะคะ คือสิ่งเดียวที่เขาน่ะทำได้ เพราะว่าบางคนอยู่ไกลกันเนาะ เขาเองก็คือเหมือนกับว่าทำได้เพียงแค่ต้องอดทนแล้วก็ รออะเนาะ อืม เขานะคะบอกว่าเขาน่ะมั่นใจในตัวของคุณเสมอนะ จะโกรธอีกนานไหมนะคะ บางทีเขาก็รู้สึกเหมือนกับแบบ เหนื่อยแล้วเหมือนกันนะคะ ความรักของเราอยู่ตรงนี้ในหัวใจนะ จะดีแค่ไหนนะคะ หากเราได้กอดกันแน่นๆสักครั้งนะคะ คุณเคยรู้สึกเหมือนเขาบ้างไหม ขอโอกาสให้เขาอีกสักครั้งได้ไหมคะ รักคุณมากนะคะ อยากบอกให้คุณรู้ ห่างกันแค่กาย แต่ใจอยู่ใกล้คุณนะคะ อืม แต่เขาก็คิดเหมือนกันแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราเกิดมาเพื่อคู่กันจริงๆหรือเปล่านะคะ เขากลัวนะว่าจะเสียคุณไปจริงๆอะค่ะ จะให้เขาทำยังไงนะคะ ตอนนี้เขาก็สับสนมากๆเลยนะคะ รักไม่รักไม่รู้ แต่รู้สึกดี อ่ะ ใบสุดท้าย เราจะไปต่อกันอย่างไรดีนะคะ ขออีกใบหนึ่งแล้วกันนะ สิ่งที่คุณพูดบางครั้งมันก็ทำร้ายจิตใจของเขาเหมือนกัน ขออีกหนึ่งซิยังไง ไม่อยากให้คาดหวังมากเกินไปนะคะ เพราะว่าบางทีเขาเองก็ อืม ด้วยความที่เขาแบบเป็นคนที่มีอีโก้เนาะ การที่จะบอกว่าเปลี่ยนในคนที่มีอีโก้เนี่ยนะ ให้อีโก้มันลดลงเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาใช่ไหม แต่สำหรับคนนี้นะ ถ้าเขารู้ว่าคุณถอยอ่ะ เขาเปลี่ยนนะคะ เขาจะเปลี่ยน อืม ไม่มากก็น้อยแต่เขาต้องเปลี่ยน เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะเสียคุณไปอ่ะ ยังไงเขาก็จะรั้งคุณเอาไว้อะค่ะ เมื่อเขารู้ตัวแล้วนะ ถ้าเขายังไม่รู้ตัวเขาก็เฉยๆเรื่อยๆของเขาอะนะ แต่ถ้ารู้ตัวเมื่อไหร่เนี่ย ว่าจะสูญเสียคุณไปจริงๆอ่ะ เขาต้องขยับแน่นอนค่ะ คุณทั้งสองคนน่ะที่จริงแล้วนะ มีแรงดึงดูดเข้าหากันมากๆเลยนะคะ เอ่อ มีเคมีที่เข้ากันมากๆเลยนะ แล้วก็เวลาที่ได้ใช้ร่วมกันนะคะ เวลาดีๆที่ได้ใช้ร่วมกันน่ะ มันเป็นโมเมนต์ที่คุณทั้งสองคนก็ไม่เคยลืมเลยนะคะ ยังมี passion ต่อกัน ยังมีแรงปรารถนาต่อกันอยู่นะ เอ่อ เป็นคนเก่าๆนะคะที่ ตามกันมานะคะ คุณทั้งสองคนยังไงก็ต้องได้มีการใช้เวลาร่วมกันจริงๆอะ เร็วๆนี้นะคะ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ ไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ คุณทั้งสองคนก็ต้องได้ศึกษาดูใจกันใหม่นะคะ ได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันเลยล่ะนะคะ ฮันนีมูนนะคะ ต้องมีนะคะ เวลาดีๆร่วมกัน เก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ แล้วที่สำคัญเลยอะ คุณทั้งสองคนนะคะ อาจจะอธิษฐานขอพรให้ได้มาเจอกันก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคุณอธิษฐานหรือว่าเขาก็ตามนะคะ อืม แล้วคุณก็ได้มาเจอกันน่ะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ สามารถที่จะพัฒนากันไปได้ไกลจนถึงการมั่นหมายแล้วก็แต่งงานในอนาคตได้นะ engagement นะคะ อืม worth waiting for นะ ความสัมพันธ์นี้จะคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ แต่บางทีมันก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะ กับคนที่มีอีโก้อย่างเขาเนี่ยนะคะ แต่บีว่ามันจะดีขึ้นนะ อ่ะ พี่นางฟ้าอีกสำรับหนึ่งนะคะ ขอให้คุณนะคะ ปรับสมดุลจิตใจของตัวเองนะ อย่าไปหวั่นไหวกับสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบนะคะ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะคะ จะมีบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณแน่นอนค่ะ ต้องได้มีการ ปรับความเข้าใจกันจริงๆนะคะ อืม ต้องได้มีการเปิดใจคุยกันจริงๆค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่ยังเก็บซ่อนเอาไว้ในใจนะคะ จะได้ถูกเปิดเผยออกมานะ ขอให้คุณเชื่อนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวของคุณค่ะ นะคะ เออ ขอให้คุณจงเชื่อมั่นในตัวของคุณจริงๆอะ ว่าที่ผ่านมาน่ะ คุณทำดีที่สุดแล้วนะคะ ที่ผ่านมาคุณพยายามแบบเต็มที่แล้วจริงๆค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเขาที่จะพยายามเพื่อคุณบ้างนะคะ เราบีมองว่าหลังจากที่มีการกลับมาพูดคุยกัน หลังจากที่เขากลับมาเคลียร์ใจกับคุณ หนึ่งปีหลังจากนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นนะคะ แต่เอาจริงๆแล้วอะเหมือนกับว่าตัวของเขาเองนะคะ จะ จะต้องจัดการทำบางสิ่งบางอย่างจริงๆ ความสัมพันธ์นี้จะกลับมาเป็นความโรแมนติกของกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ แต่ตอนนี้คืออะไรก็ตามเนาะที่มันควบคุมไม่ได้อะค่ะ ก็ปล่อยมันไปก่อนนะคะ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นค่ะ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลานะคะ คือตอนนี้ถ้าคุณคิดจะถอยนะ บีบอกเลยว่าถอยค่ะ นะ ถอยก่อนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเขารู้ตัวเมื่อไหร่อะ ยังไงเขาก็ ต้องมางอคุณ ต้องมาดึงมารั้งคุณเอาไว้อะ แต่อย่าลืมนะว่าอันเนี้ยมันเป็นพลังงานโดยรวมนะ มันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ โอเค เรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ เอ่อ ถ้า ถ้าเป็นธาตุอะมาครบทั้งสี่ธาตุเหมือนเดิมนะ ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟนะคะ มาครบ ส่วนราศีก็มี เอ่อ ราศีมังกร ราศีเมษ ราศีตุล ราศีพฤษภ ราศีธนู โอเค ครบแล้วค่ะ ครบแล้วนะ เดี๋ยวพี่ขอดูอีกนิดนึงซิว่าพลาดไหม อืม มีเท่านี้จริงๆค่ะ นะคะ นี่คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะ บีก็เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ